สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกคนทุกท่าน วันนี้ 18 พฤษภาคม 2566 ตลาดหุ้นหลังวันเลือกตั้งรู้สึกว่าหุ้นร่วงรุนแรงกันมากเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องพิจารณาหาหุ้นที่จะเทรดจะลงทุนที่มีความแข็งแกร่งนะครับ ต่างชาติยังคงเทขายหุ้น fund flow ไหลออก สถานการณ์การลงทุนในช่วงนี้ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามครับก็มีหุ้นเอามาให้พวกเราช่วยกันทำการบ้าน วันนี้เสนอหุ้นบริษัท MITSIB ลิสซิ่งจำกัดมหาชน ชื่อย่อของหุ้นก็คือ MITSIB MITSIB ประกอบธุรกิจจำหน่ายและให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถแท็กซี่ MITSIB ก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ก่อนจะไปดูว่าแข็งแกร่งแค่ไหนก็มาดูข้อมูลของบริษัทกันก่อนนะครับ MITSIB เมื่อก่อน PE มีค่าสูง ตอนนี้ PE ลดลงมาเหลืออยู่ 20.36 PBV 1.03 ปันผล 0.25% ROA 3.62% ROE 2.93% PE ก็อยู่ในค่าที่เหมาะสมแล้วนะครับ PBV ก็เท่าๆกับมูลค่าทางบัญชี ปันผลเล็กน้อย ROE กับ ROA ก็ยังต่ำไปนิดนึงนะครับ DE ratio อยู่ที่ 1.15 ก็เริ่มมีหนี้เยอะขึ้น หนี้เยอะนี่ก็คงจะเอาไปประกอบธุรกิจ ซึ่งหุ้น MITSIB ก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในธุรกิจการเงินก็คงต้องมีหนี้เอามาปล่อยสินเชื่อ ค่า EPS อยู่ในระดับไม่มาก EPS อยู่ที่ 0.03 ผลประกอบการของหุ้น MITSIB ในปี 62 มีกำไรนะครับ ในปี 63 ก็มีกำไรแต่กำไรลดลง 60.92% ปี 64 ก็มีกำไรแต่กำไรลดลง 49.77% ปี 65 นี่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มีกำไร 65.84% ในปี 66 ก็ยังทำผลงานได้ดีครับ ไตรมาสที่ 1 ออกมาแล้วทำกำไรได้ดีครับ มาดูสิทธิผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ มีการจ่ายปันผลปี 63 นี่ปันผลทั้งเงินทั้งหุ้นปันผล ปี 64 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ปี 65 จ่ายเป็นเงินปันผลอย่างเดียว ปี 66 จ่ายเป็นเงินปันผลด้วย เป็นหุ้นปันผลด้วย ขึ้นเครื่องหมาย XD ไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว การจ่ายปันผลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่สูง เนื่องจากหุ้น MITSIB ก็เป็นหุ้นเล็กๆนะครับ เล็กแต่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ราคาหุ้นในปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริงอยู่ 1.03 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 0.98 บาท ราคาหุ้นอยู่ในปัจจุบันก็ 0.98 บาทครับ ก็คือพอดีเป๊ะเลย มูลค่าหุ้นในปัจจุบันกับมูลค่าหุ้นที่แท้จริงเท่ากันครับ กราฟใน time frame month นี่เราก็จะเห็นว่า MITSIB นี่เปิดขึ้นไปราคาสูงเลยนะครับ 2.38 บาท แล้วก็ลงมาสร้างฐานปรับฐานที่ราคา 0.70 บาท แล้วก็ rebound ขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งหนึ่งก็1บาท70 สตางค์กับ1บาท63 สตางค์ฐานของราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 0.92 บาท เคยส่องกราฟหุ้น MITSIB มาตั้งแต่ราคา 1 บาท 11 สตางค์นะครับ ตอนนั้นเป็นวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 เนี่ยครับที่ว่าหุ้น MITSIB แข็งแกร่งก็คือสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับที่ 0.97 บาท แนวรับ 1 บาทพอดีเนี่ยก็จะอยู่เหนือแนวรับตรงนี้มาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็มี peak สูงสุดขึ้นไปเนี่ยแท่งเขียวแท่งนี้ก็น่าจะเป็นแท่งทำ ceiling แล้วก็พุ่งต่อขึ้นไปครับช่วง peak ก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนกันยายนของปีที่แล้วนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งหุ้นก็ยังยืนอยู่เหนือแนวรับได้อย่างมั่นคง ราคาลดต่ำลงมาเหลือ 1.08 บาท มาดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 30 เมษายนปีนี้นะครับ หุ้นก็ยังยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ 0.97 บาทได้ ยังไม่ตกหนีหายไปไหนครับในปัจจุบัน time frame month นี่เราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นต่ำลงมา ลดลงมาเท่ากับราคาที่เป็นมูลค่าจริงของหุ้น MITSIB เท่ากันพอดีเป๊ะอยู่ที่ 0.98 บาทนะครับ นี่เป็นหุ้น ใน time frame week ใน time frame week ฐานของรอบหุ้นนี้อยู่ที่ 0.92 บาทเนี่ยครับคือกราฟใน time frame day ของหุ้น MITSIB เนี่ยครับ 0.92 บาท เป็นราคาฐานของรอบหุ้น ส่วนแท่งเขียวสูงๆขึ้นไป แต่ว่ามีแรงขายกดทับลงมานี่ก็เป็นแท่งที่น่าจะเป็นแท่งกลับตัวจากราคาฐานพุ่งขึ้นไปสูงถึง 1.07 บาท ก็สามารถทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ทั้ง 2 แนวเลยนะครับ แต่ว่าก็มีแรงขายกดทับลงมาปิดต่ำกว่าแนวต้านนิดหน่อย ส่วนแท่งแดงแท่งนี้นะครับ เกิดจากการเทขายทำกำไร เพราะว่าในวันต่อมาเนี่ยแท่งแดงสั้นๆ ตรงนี้เกิด dilution effect เนื่องจากขึ้นเครื่องหมาย XD แต่ขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วจ่ายปันผลก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนนะครับ หุ้น MITSIB ก็ดีดตัวขึ้นไปเหนือแนวต้าน 1 บาทขึ้นไป แต่วันต่อมาก็ ร่วงลงมาอีก แต่ก็ไม่หลุดแนวรับที่ 0.95 บาท ปัจจุบันก็ยืนอยู่ที่ 0.98 บาทสำหรับแนวโน้มของราคาหุ้น MITSIB ดูผลประกอบการของปี 65 แล้วมีกำไร ไตรมาสที่ 1 ก็ยังมีกำไร แนวโน้มราคาหุ้นไม่น่าจะตกต่ำลงไปนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดจะไม่ค่อยดี ตลาดหลังเลือกตั้งจะค่อนข้างจะซบเซาอาจจะลงมาปรับฐาน 1,500 จุดก็เป็นได้ แต่หุ้น MITSIB ไม่น่าจะร่วงประกอบการดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นเล็กๆ อยู่ในตลาด MAI ส่วนหุ้นใหญ่ๆ เป็นเป้าหมายในการขายของต่างชาติ อันนั้นก็ร่วงกันระนาวเลย หุ้นเล็กๆ ไม่น่าจะสะเทือนเท่าไหร่นะครับ ก็เช้านี้เอามาแนะนำแล้วก็ให้พวกเราทำการบ้านกันต่อนะครับ ข้อมูลที่นำมาเสนอก็พยายามจะวิเคราะห์ให้ได้ครอบคลุม ดูทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลพื้นฐาน ดูผลประกอบการ ดูสิทธิผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนักลงทุน วิเคราะห์หลาย ๆ อย่างครับ ดูทั้งกราฟด้วย ดูย้อนหลังไปหลาย ๆ เดือนด้วย วิเคราะห์กันแบบนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลที่นำเสนอ ก็คิดว่าจะเป็นผลประโยชน์สำหรับนักลงทุนหรือนักเทรดเพื่อน ๆ ทุกคนนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ